ถามแรกเกี่ยวกับการปัญหาความเรื่องสสนะครับ มี
อันนี้อันนี้
พฤติกรรม
อันนี้
ล่วงละเมิดทางเพศตอนนี้นี่ต้องยอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาว่าผิดพลาดนะครับ
ขาวันนี้
แล้วก็ต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องแบบนี้เพื่อที่จะให้ไม่เกิดขึ้นอีกนะตอนที่เกิดเรื่องขึ้นนี่ผมก็อยู่ที่สหรัฐพอดีนะครับ ผมก็พยายามที่จะพูดคุยรวบรวมสถานการณ์ส่งมาให้กับทางหัวหน้าพรรคอย่างคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนให้เห็นว่าความแตกต่าง และทำความเข้าใจว่า sexual harassment คืออะไร sexual assault คืออะไร sexual violence คืออะไร sexual predation คืออะไร grooming คืออะไร พอตอนนั้นตอนที่อ่านข่าวก็เห็นว่าตอนนั้นอยู่ที่ฮาร์วาร์ดก็เลยถามทางมหาลัยบ้าง ถามคนนู้นบ้างว่าเวลาการแก้ปัญหาในองค์กรที่มีคนมากมายหลากหลาย เป็นพันเป็นหมื่นคนตอนนั้นเนี่ยมันแก้กันยังไง องค์การอย่างสหประชาชาติเนี่ยมันแก้ยังไงพรรคการเมืองมันแก้กันยังไง Code of Conduct ในการที่จะทำความเข้าใจแบบนี้คืออะไร ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการล่วงละเมิดทางเพศในนามความว่า sexual harassment แต่ถือว่าเป็น grooming แล้ว การที่คุณบอกให้คนที่มีสถานะทางอำนาจน้อยกว่าคุณนะครับ เป็นผู้ช่วยคุณ ไปต่างจังหวัดด้วยกัน2ต่อ2แล้วดื่มแอลกอฮอล์กันในห้องส่วนตัว ถือว่า grooming แล้วถือว่ากรณีนี้อนุญาตให้เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามันผิดพลาดเราก็ยอมรับผิดอย่างตรงไปตรงมา ขอโทษประชาชน ขอโทษเหยื่ออย่างตรงไปตรงมา อนุญาตให้มีกระบวนการตรวจสอบไม่ปกป้องแม้กระทั่งเป็นเพื่อนของตัวเอง ให้เกิดขึ้น รวมถึงเรียนรู้การ train แล้วก็ทำ Code of Conduct ออกมาให้ชัดเจน แล้วก็ให้เห็นได้ชัดว่าระดับแต่ละอันเนี่ยมันคืออะไรบ้าง เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้เมื่อไหร่เนี่ย คนก็จะรู้สึกว่าก็ เป็นเพื่อนกันแค่ชวนไปกินเหล้าที่ห้องเพราะว่าไม่อยากเหนื่อยแล้วไม่อยากจะไปที่สาธารณะ ก็อยากจะไปที่ไปห้องส่วนตัว แค่นี้ถือว่าเป็น sexual predation sexual orientation ก่อนก่อให้เกิดความรำคาญทางเพศเนี่ย คือการที่แบบไลน์หาเขาบ่อยๆท่านอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้ คราวนี้เมื่อเรามันมีความชัดเจนอะไรขึ้นมาในระดับต่างๆ มันก็จะทำให้เกิดความตื่นรู้ แล้วก็เกิดความเข้าใจ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็หวังว่ามันจะไม่มีในพรรคก้าวไกลอีกตลอดไป แต่แน่นอนว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องรับอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ได้ในที่สุดนะครับ